อัปเดตการเพาะไข่บอนกระดาษด่าง หรือที่เขาเรียกว่าอะโลคาเซียอะไรสักอย่าง เรารับมา1ใบ ก็ราคา ไข่บอนกระดาษใบเล็กจิ๊ดเดียวก็ประมาณ300ก็มี300ถึง หลักพัน ไข่ประมาณนี้ที่เรารับมาประมาณหัว นิ้วก้อยนี่ประมาณมันเล็กกว่าลูกแก้วอีกนะ <laughs> ตอนที่รับมา เดี๋ยวจะแกะก่อนตอนนี้ถือกล้องมือเดียวมันแกะไม่ได้ เรามีการอบไว้นี่ เราเพาะลง พีทมอสกับขุยมะพร้าวที่ แช่น้ำแล้วก็ผสม เพอร์ไลท์ เพื่อการเลี้ยงนี่เห็นไหม มาแล้ว ไข่ ฟองละ300ของเรา ส่งสัญญาณชีพมาแล้ว แล้วเรามาดูกันว่า จะด่าง ตั้งแต่ใบแรกเลยไหม แต่อย่างน้อยๆมันก็งอกแล้ว ก็มีกำลังใจที่จะรับ ไข่ใบต่อๆไปมาเลี้ยง อีก <laughs> นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่ เลี้ยงไข่บอน แล้วก็เป็นบอนกระดาษด่างด้วย โอเค ถ้าแบบนี้ก็คือมาดีแหละเดี๋ยวเราจะปิดฝาครอบไว้ อีกทีหนึ่ง ให้ยอดยาวกว่านี้ก่อน ถึงจะมาเปิดดูแล้วก็มาลุ้นกันว่าใบแรกจะ มีลายไหมจะด่างไหม